นี่เลยฮะ
อย่างที่เรารู้ว่า FiberlaxS เนี่ยเป็นเหมือนน้ำผลไม้
ตัวนี้เลย
แต่อย่าง
ใช
ใช่
ที่บอกว่าเลย
่ค่ะ
หอมมาก
คุณจะเชื่อไหมฮะว่าหนึ่งซองของเขาเนี่ย
อ่า
มันมีใยอาหารเนี่ยสูงกว่า หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม
อืม
ซึ่งใยอาหารเหล่านี้
มหาศาลเลยครับ
หอมมาก
มันจะไปช่วยเพิ่มกากในระบบ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวตุ่ม
ทางเดินอาหาร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแก่ๆแล้วตอนคุณออกกำลังกายเยอะตามแต่ยิ่งคนออกกำลังกายเล่นกงเล่นกล้าม
นะคะคน
ถูกไหม
มันจะต้องกินเนื้อ
ใช่ครับ
ถูก
คุณกินเนื้อปุ๊บการขับถ่ายพังหมดอะ
ใช่ถูก
ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย
ถูกต้องมา
อืม
แล้วก็ช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญในร่างกายด้วยครับ ฉะนั้นเนี่ยผมทาน FiberlaxS มันรู้สึกว่าเอวมันเล็กลง
อืม
เหมือนกับมันถูกดีท็อกซ์ลงไปโดยที่เราไม่ปวดบิดนะฮะ
อืมอืม
ไม่ปวดบิดเลยค่ะ
เออสบายสบาย
อืม
และที่สำคัญรสชาติ อร่อยมาก
อย่างที่บอกเนี่ยเรากล้าการันตีว่า FiberlaxS เนี่ยมันหนึ่งซองเนี่ยมันมีใยอาหารสูงถึงหนึ่งหมื่นมิลลิกรัมอย่างที่บอกคุณไปนั่นแหละแล้วก็ทุกวันเนี้ย
ค่ะ
คุณใส่ไปเลยสองซอง
ใช่
มันจะช่วยเรื่องระบบการขับถ่ายแล้วคุณออกกำลังกายให้ตายคนอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยระบบการขับถ่ายเนี่ยมันมันมีปัญหาแน่นอน
เออ ค่ะ
ช่วยลีนได้ดีด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่
อืม
กล้ามเนื้อจะชัดขึ้นเวลาเราผอมเงี้ยค่ะ
ต้องไปดูในไอ จี ผม
เอาพี่ออกกำลังกายดูเรื่องลีนนะ
ตอนที่ตอนที่กินแบบว่ากินทุกวันนะครับกินบ่อยๆ
ใช่ กล้ามเนื้อหนูชัดมากตอนเนี้ย
เหลือเจ็ดสิบเอ็ดกิโลโหซิกแพคแบบลีนมากเลยครับ
อืม